แหว่ <laughs> โอเคครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ นี่ก็อยู่กับ DEMON นะฮะ แล้วก็เพิ่งล้างรถเสร็จนะฮะ เมื่อวานเพิ่ง อันนี้ไปนะ เพิ่งลงคลิปอีกคลิปหนึ่งไปนะฮะ เป็น น่าจะเป็นอันนี้นะ เป็นคำนะฮะ ที่เป็น ที่เป็นเพลงนะฮะ ยังไงก็ เข้าไปดูด้วยแล้วกันนะฮะ เสียใจมาก โอเค นี่ก็นึกยังไงฝนตก ฝนตกตอนล้างรถเสร็จ ปะโถ เป็นไงฮะ เหมือนใหม่ไหม เนียนกริบเลย ทำอะไรวะ เสือ โอเคนะครับ เนี่ยก็ เสือขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ไว้เจอกันใหม่ครับ สำหรับคลิปหน้า บ๊ายบาย